เรามาดูจอมัลติฟังก์ชันนะครับในรถ Haval นะครับ ก็จะมีตัวกล้องนะครับทั้งหมด แปด ตัวนะครับ สามารถเลือกดูเป็นชุดๆได้เลยนะครับ เหมือนเราต้องการด้านหลังครับ ด้านหน้าครับ ด้านข้าง ซ้ายขวานะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ด้านมุมซ้ายนะครับ ด้านมุมขวาอย่างเงี้ยนะครับ สามารถเลือกดูได้ด้านท้ายนะครับ นี่คือจอมัลติฟังก์ชัน แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในรถยนต์ Haval นะครับ ตอนนี้เหมือนสังเกตดูนะครับ เราจะมีการเปิดฝากระโปรงด้านหลังนะครับ ดูด้านหน้าที่เราเปิดฝากระโปรงจริงหรือเปล่าครับปั๊บอ่าเราเปิดฝากระโปรงข้างหน้าครับ แต่ว่า รถคันนี้ยังไม่เปิดฝากระโปรงนะครับอ่าแล้วก็สามารถหมุนดูได้ครับอ่า ขอดูใต้ท้องได้ไหมครับยังไม่ได้นะครับอ่าด้านบนครับมองเห็นได้ครับ ตัวนี้เป็นภาพ จำลองนะครับจำลองมาให้เห็นนะครับ แล้วก็มีกล้องมุมต่างๆครับ สามารถมองเห็นในส่วนของ ตัว พื้นผิวด้านข้างนะครับ ที่เราทำงานอยู่นะครับเหมือนอย่างนี้เห็นไหมครับมองเห็นล้อนะครับ มีคนเดินผ่าน มาด้านหน้าด้านท้ายนะครับ
มันน่าสิตีลังกาเบิ่งใต้รถเลยเนาะ
อ่าแต่ว่ากล้องด้านล่างยังไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นรถอ่าไฮบริดนะครับ คือเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ
เผื่อมีงูไต่มา
ครับ